ลูกค้าสั่งปลาร้าแต่พี่จะไม่ล้าแล้ว
อืมนี่เหรอ ค้าอะไรดีจ้าอ๋อ
สวัสดีพี่ปูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน ยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับ ตลาดนิคมพัฒนา วันพฤหัสตอนเย็นนะครับ หลังจากที่ คลิปที่แล้วพาไปดูที่ หน้าห้าง ซี เค มานะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาดูที่อำเภอนิคมพัฒนานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดู วัตถุดิบทางร้านนะครับนี่นะฮะ หอยแครงนะครับปูม้าหมูยอ หอยนางรมนะฮะปลาแซลมอนแล้วก็หมึกกุ้งไข่แดงนะครับผมวัตถุดิบทางร้านพี่ปูก็ใส่ ภาชนะนะครับใส่ถุงใส่ กล่องได้สวยงามเลยนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่วันนี้ฝนตก
เออยังไม่ตกเลย
ยังไม่ตกนะ
ยังไม่ตกเลย
ครับผมเมื่อกี้ผมขับรถมานี่คือฝนตกนะครับ นี่นะฮะ วัตถุดิบทางร้านนี่คือ สดใหม่แน่นเลยนะครับที่ ที่นิคมนี่คือจะไม่มีตู้กระจกนะพี่เนาะ
ไม่มี
ไม่ได้เอามานะครับแล้วก็ที่นี่ไม่มีลูกมือเนาะมาคนเดียวนะครับ
ครับ มีมาคนเดียวจ้าใส่ภาพเลย
โอเคครับเดี๋ยวมาดูพี่ปูยำกันนะครับ ลูกค้ามาถึงก็ หยิบ วัตถุดิบนะครับผมใส่ถาดได้เลยนะครับ
ปลาร้าไหม ต่อ
เอาแล้วค่ะ
เผ็ดไหม
ค่ะ น้องบอกไม่ได้นะ
ที่นิคมนะครับ ร้าน พี่ปูก็จะอยู่ที่หน้าห้างแว่นท็อปเจริญนะครับ
ได้เลยเธอ
เดินเดินมาฮะนี่นะฮะที่จอดรถเดินมานะเจอเจอร้านเลยนะครับ ชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่ปู
เอ่อมีกุ้งมีไข่แดงแล้วก็มีแซลมอนสองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบบาทนะฮะ นี่แหละครับน้ำยำนี่คือให้แบบล้นๆกระมังเลยนะครับ สีสันน้ำยำนี่คือโหนี่คือ ฉ่ำๆนะครับแซ่บๆเลยนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ เดี๋ยวตั้งฉายาให้พี่ปูใหม่เป็นยำกระสอบฮะ
ยังทดสอบใช่ไหม
เพราะว่าถุงพี่ใหญ่ฮะถุงถุง ถุงที่ใส่ยำพี่ใหญ่เหลือเกิน
เดี๋ยวแป๊บนะลูกค้า ใครสั่งอะไรครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
นะฮะ
ขายนะ
วัตถุดิบพี่ปูนะครับที่เตรียมมานะครับ
เอ่อนิคม
ก็ใส่ถุงใส่กล่องนะฮะ
หน้าวัดเจริญ
ขวด สวยงามเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นหอยนางรมนี่คือถ้าถ้าลูกค้าแยกนะครับพี่ปูให้ให้ทั้งขวดไปเลยนะครับ
ลูกค้าหยิบใส่ถาดเลยนะ สองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่นะฮะทางร้านไม่มีสแกนอะไรนะครับ <laughs> จ่ายสดอย่างเดียวนะครับ
เออ มีแต่ ใช่ใช่สดอย่างเดียว
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆดีกว่ามุมนี้ดีกว่านะครับนี่จะได้เห็นใกล้ๆนะครับ ขออนุญาตลูกค้านะครับ วันนี้ตลาดจะเงียบๆหน่อยเนาะเพราะว่ามี โควิดระบาด แต่ถ้าใครมาที่ตลาดที่นี่เขาก็มี ก่อนเข้าเขาวัดอุณหภูมิอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวนะมาเดิน ก็ยังมาเดินได้อยู่นะครับ ชุดนี้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน
สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
สองหอยแครงหนึ่งปูม้า
สองหอยแครงนะฮะหนึ่งปูม้านะ นี่เลยนะครับรับไปหนึ่งกระสอบ
ตรวจสอบ
บอกแล้วว่าร้านนี้นะ ถุงใหญ่จริงๆกระสอบใหญ่ครับจริงๆ ลูกค้าท่านนี้สั่งสองชุดนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยเห็นกุ้งสดเมื่อกี้
กุ้งสด แปดสิบบาท
กุ้งสดอย่างเดียวนะแปดสิบบาทนะครับ เป็นเป็นราคาเริ่มต้นเลยหรือเปล่าครับแปดสิบบาท
เอ่ออันนี้เป็นราคาเริ่มเริ่มต้น
เป็นราคาเริ่มต้นเลยนะ
แต่มันมียำปลากรอบนะปลากรอบห้าสิบบาท
อ๋อยำปลากรอบก็มีนะ
เอ้ยหกสิบบาท
ตัวนี้เป็นยำกุ้งสด
กุ้งสด
มีกุ้งสดแล้วก็กุ้งสุกนะครับ รวมได้นะ
เออ
พี่ปูนี่ทำงานไวมากนะครับ
สองร้อยสามสิบบาท ลูกค้าเผ็ดไหม ปานกลาง หรือเผ็ด โอเคปลาร้าไหม
เผ็ดปลาร้านะฮะ กี่อย่างครับชุดนี้
เอ่ออันนี้ชุดนี้สองอย่าง สองอย่างปลากรอบกับ ปูม้าร้อยห้าสิบบาทนะ
ร้อยห้าสิบบาท
เพิ่มประกอบสามสิบบาท โทษก่อนนะ
ข้าวโพดจะหมดแล้วนะวันนี้
เดี๋ยวมีอีก
ที่นี่ขายตั้งแต่กี่โมงนะพี่
ก็ประมาณห้าโมงเดี๋ยวประมาณ
ประมาณห้าโมงเย็น
ใช่แต่ว่า ประมาณทุ่มครึ่งก็เลิกแล้ว
ประมาณทุ่มครึ่งนะครับของก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงนะฮะ ลูกค้าเดี๋ยวประมาณอีกสักพักหนึ่งลูกค้านี่น่าจะมาเยอะเลยนะครับ เป็น ถนนคนเดินวัน พฤหัสตอนเย็นนะครับที่อำเภอนิคมพัฒนานะครับ จัดตอนตอนเย็นทุกวันทุกวันตอนเย็นนะครับนี่ บรรยากาศตลาดนะครับ
ลูกค้าหยิบใส่ถาดเลยจ้า เออลูกค้าดูทางทางด้านเมนูก่อนลูกค้า
ลูกค้านะครับผม มาใหม่ลังเลนะครับ
ดูเมนูก่อนลูกค้าดูทางเมนูก่อนแล้วอย่างหนึ่ง
ดูเมนูก่อนก็ได้นะฮะ
แล้วลูกค้าเพิ่มมาดูทางทางทางเพิ่ม
ตัวนี้เป็นเมนูนะครับเนาะ ยำปูม้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าเป็นแบบเพิ่มนะครับก็จะมีราคาเพิ่มนะฮะ อ่า อ่าข้าวโพดขึ้นมาแล้วขึ้นมาตอนไหนครับเนี่ย
โคตรมาแล้ว
นี่เลยนะครับ หอยแครงนะฮะ ใส่กล่องสวยงามเลย
เผ็ดไหม ปลาร้าแบบ ไม่ล้าด้วย แล้วก็แยกเครื่องเนาะ ลูกค้าอะไรดีจ๊ะใส่ถาดเลย กุ้งหอยแครง
เท่าไหร่พี่ชุดนี้
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาทฮะ สีน้ำยำแบบนี้นะฮะช่ำๆยั่วๆน้ำลายเลยทีเดียวนะครับ ร้อยสามสิบบาทนะครับชุดนี้ จัดไปหนึ่งกระสอบ เหมือนเดิม
แยกเครื่อง
นี่ลูกค้านะครับผมใครที่ ไม่ชอบแบบรวมไปทีเดียวก็แยกเครื่องกลับบ้านได้นะครับ นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบบาท
ลูกค้าเผ็ดไหม
เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไปกัน
ปลาร้าไหม
ปลาร้าครับแยกเครื่องนะ
จ้ะ
นี่ฮะ แยกเครื่องกลับบ้านนะครับ เป็นอะไรเหยที่เห็นนะฮะเป็นกุ้งสดกุ้งสุก
ปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับ
ไม่ล้า
แล้วก็
ปลาร้า
ปลาร้าครับพี่ <laughs> ลูกค้าสั่งปลาร้าแต่พี่จะไม่ล้าแล้ว
อืมไม่ล้าละ
นี่เลยนะครับ
กุ้งสุกปลาหมึก ร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน
ร้อยสามสิบบาทนะครับกุ้งสุกปลาหมึกนะครับ นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ
โอ้ที่พี่ซีเคพี่จะขายปะไม่จะขาย
ซีเคศุกร์เสาร์อาทิตย์
ซี เค ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไปเว้ยพี่ไม่เจออยู่ไหน
ข้างด้านล่างดิด้านล่างหน้าข้างหน้าตรงน้ำพุใช่ไหมตรงน้ำพุหน้า
อ่าแสดงว่าลูกค้าประจำ
อ่า
นี่
หน้าห้างใช่ไหมเดินตรงมาเลย
ลูกค้าประจำนะครับ
สุดเลย
อืม
ติดถนนเลย
เป็นไงบ้างครับพี่อุดหนุนบ่อยไหมครับร้านนี้
แต่ เกือบทุกอาทิตย์ครับ
เกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับครับผมขอบคุณครับผม
ติดถนนรถเลย
ฝั่งถนนใช่ไหม
ใช่ติดถนนรถเลยตรงหน้าน้ำพุเดินตรงมาเลย
อ๋อครับ
มันจะเห็นมีร้านน้ำรถน้ำอ้อยอยู่อยู่ตรงเนี้ย
นี่นะครับ
เรามองทางทางทางซ้ายมือ
คือฝั่งทางขึ้นบันไดใช่ไหม
ใช่
นี่ลูกค้าประจำนะหาร้านไม่เจอที่หน้าห้าง
มันจะขึ้นบันได
ซี เคนะฮะ
มีป้ายไอ้ที่จอใหญ่ๆอะนะ
ขายที่หน้าห้างเลยนะครับที่หน้าห้าง ซี เค นะครับ ก็ใครอยู่ ที่อำเภอปลวกแดงก็แวะอุดหนุนได้นะ
ลูกค้าเผ็ดไหม
เผ็ดกลางค่ะ
แต่ที่หน้าห้าง ซี เค นี่ต้องรีบไปหน่อยนะเพราะว่า
แยกเครื่องไปนะคะ
คนเยอะมากหมดของหมดไวมาก ร้านเปิดห้าโมงเย็นเนาะพี่เนาะที่ ซี เค เนาะ
ใช่ห้าโมงเย็นเหมือนกัน
ทุ่มสองทุ่มนี่คือของหมดแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นอะไรเอ่ย
มีแซลมอนปูม้าแล้วก็กุ้งสองร้อยเจ็ดสิบบาท
แซลมอนปูม้ากุ้งสองร้อยเจ็ดสิบบาท
ปลาร้าด้วยใช่ไหมหนู
นี่นะลูกค้าแยก เครื่องนะครับ อันนี้สั่งไป ทานที่โรงงานใช่ไหมครับหรือว่าเลิกงานแล้ว
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านนะครับ ขออนุญาตถามลูกค้านะครับ ผมแยกเครื่องครับ พนักงานกำลังเลิกงานนะตอนนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ชุดนี้นะฮะ ไม่ลองไม่รู้นะครับร้านนี้บอกเลยว่าแซ่บสะใจนะครับ
ลูกค้าหยิบใส่ถาดได้เลยนะ
สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเนี่ยลูกค้ามาถึงก็หยิบใส่ถาดได้เลยนะครับ
แซลมอนอย่างเดียวนะลูกค้าเนาะ
เอ่อไม่ใส่ ไม่ใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่เผ็ดด้วย
แยกเครื่องไหม
เอากุ้งด้วยครับใส่กุ้งไปด้วย
แยกเครื่องไหม หรือว่ารวมเลย
แยกครับ ไม่รวมเลยก็ได้
เผ็ดน้อยมาก แล้วก็ไม่ปลาร้าด้วย น้อยหรือว่าน้อยมาก
ไม่ปลาร้า
หมายถึงว่า
เผ็ดอะ
น้อย
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยแต่ไม่ใช่น้อยมากใช่ไหม
เผ็ดน้อย
ครับผมเผ็ดคิ้วดิว
โอเค
เผ็ดกำลังพอดีวะ
เผ็ดกำลังพอดีนะ
หรือว่าไม่ไม่เผ็ดกำลังพอดี
เล็กน้อยถึงปานกลาง
อันนี้กุ้ง กุ้งสดนะครับ สีสวยเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเราอยู่ใกล้ทะเลนะฮะที่ระยอง วัตถุดิบนี่คือสดใหม่แน่นอน
ถ้าอยากสดกว่านี้ก็ต้องลงไปกินในน้ำ
ใช่ใช่ครับ นี่ลูกค้าบอกต้องลงไปกินในน้ำเลยถ้าอยากกินสดกว่านี้นะ นี่สั่งไปกินกี่คนครับเนี่ยลูกค้า
คนเดียวครับ
คนเดียวเลยนะครับครับผมเพิ่งเลิกงานมานะครับ เอาไปกินกับแก้มกับน้ำลำไย <laughs> กำลังพอดีเลยนะครับ ฟินๆเลยนะฮะแก้มกับน้ำลำไย ผมจัดมาแล้วนะครับ ได้ที่เลย
กี่บาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทเลยค่ะ ของลูกค้ามีแซลมอนกับกุ้งเนาะ
ใส่ไข่แดงไปด้วยได้ปะเนี่ย
ได้
จัดไปครับ แซลมอนนี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ
ใช่ แล้วก็ยังอื่นห้าสิบบาทหมด
อย่างอื่นห้าสิบบาทนะครับนี่นะลูกค้าเพิ่มไข่แดงนะครับ
เพิ่มไข่แดง
เมื่อกี้ไม่จุใจ
เดี๋ยว
เพิ่มไข่แดงไปนะครับ
เพิ่มอีก
น้ำลำไยหมดแน่นอนวันนี้ <laughs> ลูกพี่เขาบอกว่าอัดมาแล้ว <laughs> นี่เลยนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็น
สองร้อยยี่สิบบาทลูกค้า
ร้านยำ ขวัญใจชาวนิคมอีกหนึ่งร้านนะครับ ยำกระสอบนะครับ
มียี่สิบ
ถุงใหญ่มาก ลูกค้าตังหล่นครับ เดี๋ยวให้ดูมุมไกลๆหน่อยนะครับ ยำน้ำแตกกระแทกปากนะฮะร้านนี้ ทุกเย็นวันพฤหัสที่นิคมพัฒนานะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ถนนคนเดินหน้าห้าง ซี เค พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับก็แวะอุดหนุนได้นะ โอเคพี่ปูขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม โอเคนะครับคลิปนี้นะครับตลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านนี้นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม โอเคนะพี่
ครับ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมา อัปเดต
จะกลับแล้วเหรอ
ยังครับเดี๋ยวไปขอไปเดินตลาดก่อน
ตรงนู้นมีร้านอะ
ครับผมเดี๋ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังไงเดี๋ยวเข้าไปหาที่ ซี เค ครับผมขอบคุณครับ